สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดส่งผง ชายามัทฉะนะครับนี่ครับเป็นผงผักอเนกประสงค์นะครับสินค้าโอท็อปนะครับจากกลุ่มแม่บ้านจังหวัด ขอนแก่นนะครับชายามัทฉะนะครับใครอยากมีสินค้าแบบนี้ก็ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ นะเป็นผงผักอเนกประสงค์นะครับ ใช้ทำอาหารเครื่องดื่มข้าวหวานได้ทุกชนิดนะครับหอมมากนะครับผงผักละเอียดตัวนี้นะครับผลิตจากผักชายานะครับสายพันธุ์แท้นะครับ นะฮะนี่ใครที่อยากได้ขวดแบบนี้ หาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อเรามาได้นะครับเราฉีดมาจากจีนโดยเฉพาะนะครับ นะฮะรูปแบบทันสมัยเอกลักษณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่งชายามัทฉะให้กับสมาชิกที่สนใจ ส่วนนี้จะเป็นชาแช่ดื่มนะครับดื่มได้ร้อนเย็นตัวนี้สามารถแช่น้ำเย็นได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับดื่มเย็นถ้าดื่มน้ำร้อนก็แช่ไปในน้ำร้อนได้เลยนะครับตัวชาเราให้เยอะนะครับอ่าหนึ่งถ้วยกาแฟนี่ดื่มได้เอ่อเอ่อเยอะทีเดียวสองครั้งทีเดียวหนึ่งซองนะฮะอ่าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับไลน์ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่นะครับวิสาหกิจชุมชนโอท็อปผักชายาเวียดนามนะครับรับแปรรูปผักชายานะครับรับซื้อผักชายาเวียดนามนะครับโอเคสวัสดีครับ